สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมเอารถ tier หกมารีวิวให้ชมกันนะครับ ชื่อว่า T เจ็ดสิบแปด นะฮะ T เจ็ดสิบแปด คันนี้เป็นอ่า ที ดี นะครับ Tank Destroyer หรือว่ายานเกราะพิฆาต ของอเมริกานะฮะเป็น tier หก หน้าตาก็ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ ก็มีค่าพลังที่ค่อนข้างสูงนะ เล่นคล้ายๆกับ T หกสิบเจ็ด นะประมาณนั้นแต่ว่า T หกสิบเจ็ด ออกจากคล่องตัวกว่า นิดนึงมั้งนะฮะประมาณนี้อันนี้เป็นรถพรีเมียมนะเป็นรถพรีเมียม tier หกซึ่งราคาก็ไม่ได้แรงมากนะแต่ว่า ประสิทธิภาพนั้นโอเคเลยนะเรามาเริ่มกันจากที่พลรถนะสี่คนมีผู้การนะพลปืนพลขับแล้วก็พลบรรจุนะครับซึ่งทุกคนของผมก็มีพี่น้องร่วมรบนะแล้วก็มีพลาง เต็มกันอยู่สามคนนะครับผู้การไม่มีพลางนะเต็มเต็มสามคนเท่านั้นนะครับก็ตอนนี้พลางอยู่ที่ สามสิบห้านะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวสามสิบห้าส่วนถ้า ถ้ามันเคลื่อนที่อยู่ก็พลางจะลดลงมาเหลือยี่สิบสองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับพลางใช้ได้เลยนะฮะอันนี้เอามาดูในส่วนของปืนกันนะครับปืนเป็นปืน tier แปดครับขนาดเก้าสิบมิลนะครับ ปืนขนาดเก้าสิบมิล tier แปดนะฮะกัน เอ็ม สาม เจาะเกราะนะโดยลูกปกติจะเป็นลูก เอ พี นะครับเจาะเกราะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับส่วนลูก A เอ่อลูกทองเนี่ยเป็นลูก เอ พี ซี อาร์ นะฮะเจาะเกราะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะกระโดดขึ้นไปสูงเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ damage เฉลี่ยต่อนัดอยู่ที่สองร้อยสี่สิบซึ่งถือว่า damage ต่อนัดค่อนข้างดีนะในระดับ tier หกนี่ดีมากๆแล้วก็เวลาโหลดเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดสาม แต่ว่าตอนนี้ผมใส่ของนู่นนี่นั่นก็โหลดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับซึ่ง มันจะไปเท่ากับ Medium Tank tier แปดเลยนะฮะ Medium Tank tier แปดก็โหลดประมาณ หก วิ กว่าๆนะแล้วก็ได้ damage สองร้อยสี่สิบ เฉลี่ยประมาณนั้นนะครับส่วนลูก เอช อี นะครับเจาะอยู่สี่สิบห้านะครับก็ ปกตินะไม่ได้เยอะแยะอะไร damage เฉลี่ยอยู่สามร้อยยี่สิบนะครับ ปืนกระบอกนี้นะมีการเบี่ยงเบนอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด นะครับ ศูนย์จุดสามแปด ก็ไม่ไม่ไม่ได้แย่นะออกกลางๆนะเวลาเล็งดีนะอยู่ที่สองวินาทีเท่านั้นนะครับมุมกดคันนี้ลบสิบมุมเงยยี่สิบนะครับเป็นรถอเมริกาที่มีมุมกดที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มุมเงยก็ดีด้วยนะครับแต่ว่า ตอนนี้ผมใส่อุปกรณ์สามอย่างให้มันนะอันแรกก็จะเป็นกลไกครับกลไกการหมุนเพื่อที่จะเอามาคุมเป้านะแล้วก็ทำให้ป้อมมันหมุนเร็วขึ้นตัวรถหมุนเร็วขึ้นด้วยนะครับชิ้นที่สองผมใส่โหลดเร็วครับ ชิ้นที่สามผมใส่กล้องสองตานะฮะ ทำไมผมใส่กล้องสองตาเพราะว่าคันนี้มันเป็น ที ดี ที่ป้อมหมุนได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะ ที ดี ก็จะยืนสไนกันอยู่แล้วนะแล้วก็คันนี้เนี่ยป้อมมันหมุนได้ก็ไม่จำเป็นต้องขยับตัวรถนะก็ใช้ประโยชน์จากกล้องสองตาได้ค่อนข้างดีนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยคันนี้ระยะมองอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบนะครับแต่ว่า ด้วยทักษะของพลรถของผมเนี่ยแล้วก็มีกล้องสองตาด้วยเนี่ยผมมองอยู่ห้าร้อยเก้าเลยนะ มองค่อนข้างดีมากๆนะห้าร้อยเก้าแต่ว่ามันต้องรอสามวินะกล้องมันถึงจะทำงานนะครับอันนั้นก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของเงื่อนไขนะครับ เอช พี คันนี้มีหกร้อยเจ็ดสิบเท่านั้นนะครับส่วนเกราะเนี่ยไม่ต้องห่วงนะบางแน่นอนนะทุกส่วนบางหมดนะครับ ความคล่องตัวนะคันนี้มีแรงม้าอยู่ห้าร้อยห้าสิบแรงม้านะครับกำลังจำเพาะ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง แรงม้าต่อตันนี่ ออกตัวค่อนข้างดีนะครับกำลังจำเพาะดีมากๆนะครับความเร็วสูงสุดห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงถอยหลังสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะก็ความเร็วนี้ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ความเร็วในการหมุนตัวรถ สามสิบเจ็ดจุดหก องศาต่อวินาทีนะความเร็วในการหมุนป้อมอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดศูนย์หก ก็จะอืดๆนิดนึงในการหมุนป้อมก็เป็นเรื่องปกติของ ที ดี อยู่แล้วเนาะ เออคันนี้โอเคนะโดยโดยพื้นฐานของมันเนี่ย ดูจากตัวลงตัวเลขโอเคหมดนะฮะแล้วก็ผมใส่ โค้กไปด้วยนะฮะเป็นบัฟใส่ลงไป ก็จะเสียตาหนึ่ง สองหมื่น สองหมื่น นะทำให้ ระยะการมองมันเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็มีเพิ่มหลายๆอย่างนะเพิ่มทักษะพลรถนั่นแหละนะมันก็จะไปเพิ่มหลายๆอย่าง ซึ่งคันนี้เนี่ยลองเล่นดูแล้วเนี่ยก็เร็วใช้ได้แล้วก็มีค่าพลังที่สูงนะครับแต่ว่าเรื่องของ ปืนเนี่ยแหละนะครับมันก็จะมีเบี้ยวบ้างอะไรบ้างแล้วก็วันนี้มีเกมมาฝากสองเกมเหมือนเดิมครับ ไปดูกันดีกว่านะเชิญชมครับ ในเกมแรกนะผมอยู่ในแมปช่องเขาผ่านนะครับเกิดทางฝั่ง ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ในเกมนี้ไม่มี แอล ที นะฮะผมก็ กะจะมาเปิดให้นะครับก็เนี่ยมันจะมีพุ่มตรงเนี้ยเดี๋ยวผมไปยืนให้นะครับแล้วก็ ใช้กล้องสองตาเปิดให้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้แหละ ยืนตรงนี้ฮะเดี๋ยวรอสามวินะครับรอกล้องมันทำงาน อ่ะกล้องทำงานแล้วเห็นแล้วครับคันแรกครับ ที หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็แจ็คสันครับแล้วก็ให้เพื่อนยิงนะเพื่อนก็ยิงกันอย่าง ไม่ได้มีความแม่นรวมไปถึงผมด้วยนะ <laughs> ไม่ได้แม่นเลยนะอ้าวคันต่อมาเป็นวูฟเวอรีนนะ สักหน่อย หนึ่งนัดเข้าไปครับสองร้อยหกสิบแปดนะล่อเข้าไปครึ่งหลอดครับมันแรงอยู่นะ มันแรงอยู่ ยืน spot ให้เพื่อนครับมองโหดๆแบบนี้พลางดีๆแบบนี้ ขนาดยิงไปเขายังมองไม่เห็นนะเพราะว่า tier หกนะเป็นห้อง tier หกกับ tier ห้านะครับในเกมนี้มีจอนข้างละหนึ่งคันด้วย เขาก็จะมองไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับ รอดักก่อนครับ เผื่อไหมเผื่อมีใครมาอีกนะ อ้าวเจออีกแล้วครับ เอ็ม สิบ อาร์ บี เอฟ เอ็ม เขาลงมาเลยฮะซัดก่อนเลยครับหนึ่งนัดนะครึ่งหลอดไปครับไฟติดครับขยับฮะ ไฟติดผมหลบก่อนครับมีจอนด้วยนะ ต้องหลบนิดนึง เก็บเลยฮะอุ้ยจอนมาแล้วโอเคฮะ นัดเดียวอยู่ครับสำหรับคันนี้ เรียบร้อยครับ ได้มาหนึ่งคิวครับ ง่ายๆ มันจะอืดๆนิดนึงนะครับสำหรับการหมุนตัวรถหมุนป้อมอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันหมุนได้นี่ก็ถือว่าดีแล้วนะถือว่าดีแล้วเพราะว่าทีดีส่วนใหญ่ก็จะไม่มีป้อมให้หมุนกัน ดูมันจะอืดๆมันจะไม่คล่องตัวเหมือนกับ medium tank อยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็น ที ดี ข้อดีของ ที ดี หรือว่ายานเกราะพิฆาตก็คือมันจะเจาะเกราะดีนะครับแล้วก็โหลดค่อนข้างเร็วนะ ดี พี เอ็ม ค่อนข้างดี ตรงนี้ไม่น่าจะมีใครแล้วนะตรงตรงตรงกลางนี้เดี๋ยวผมขึ้นไปเล่นด้านบนครับนั่นนะตรงแวเลียนนะด้านบนเพราะว่า อ่าตรงนั้นยิงเข้าไปตรง เค วี หนึ่ง ของเขาได้นะครับ คือถ้าเราเล่น เกมนี้บ่อยๆนะก็จะรู้จุดว่า ตรงไหนยิงจากตรงไหนได้นะครับซึ่งมันจะเป็นข้อได้เปรียบนะ เป็นข้อได้เปรียบ อย่างเนี้ยตอนเนี้ยใน minimap ผมเห็น เค วี หนึ่ง อยู่เนี่ยแต่ว่า Variant เนี่ยเขาไม่ยิงไม่แน่ใจว่าเขายืนยังไงนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไปยิงให้ดูว่ามันยิงได้นะ วาเลียนเขาลงไปล้วงตรงนู้นเลยนะจริงๆมันยืนแค่ตรงนี้ก็ก็ก็เห็นแล้วเนี่ย เห็นไหมเห็นเต็มเต็มคันเลยนะ หนึ่งนัดเข้าไปครับได้แท็กด้วยนะได้มาสองร้อยสามสิบหกครับด้านหลังผมเห็น เค วี สอง ด้วยนะสองคันเลยนะ หนึ่งนัดเข้าไปครับสองร้อยสิบเอ็ดนะ พิสูจน์ความแม่นกันกับลูกกระสุน โผล่เข้าไปครับเอาเด้งฮะ น่าจะโดนตรงแผ่นรองปืนนะฮะ เห็นแต่หัวนะตรงนี้ อ่ะเด้งอีกน่าจะโดนข้างบนนะมันสะท้อนออกอ่ะตรงเนี้ยถ้าเขาหันป้อมอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่ เห็นตัวยิงตัวดีกว่าครับ โอเคครับได้มาอีกคิวหนึ่งเป็นสองคิวครับ อีกนัดหนึ่ง ถ้าโดนเข้าก็เรียบร้อยเดี๋ยวมัน <laughs> ไปโดนแผ่นรองปืนนะค่อนข้างหนานะอันนี้ผมใช้ลูกทองอยู่นะบลายเข้าไปครับเพิ่งจะหายไปแป๊บหนึ่งนะ ยังยิงไม่เข้าอยู่นะ อืมอีกทีหนึ่ง ก็ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ไม่รู้หายไปยังนะตอนนี้มาใช้ลูก เอ พี ปกติแล้วครับ มันเปลืองนะมันเปลือง แต่ว่าจาก minimap นี่ทางขวามาแล้วครับแตกมาแล้วฮะ ทางนี้แตกมาแล้วครับ ผมอยู่ในพุ่มพอดีเลยฮะก็ มองจากตรงนี้มันเห็นอยู่นะแต่ว่า มันจะมีต้นไม้บังอยู่พอสมควรมันจะมีแค่ช่อง ช่องเนี้ยตรงเนี้ยนิดเดียวนะที่จะมองเห็นนะ อ่ะเห็นแล้วคันแรกครับ วี เค สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอช นะฮะยิงเข้าไปก็ไฟก็ไม่ติดด้วยนะครับ Sixth Sense ไม่ทำงานด้วยก็โอเคครับระยะการมองของเขาไม่ได้ ไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วผมก็พลางค่อนข้างดีด้วยไง ก็ได้ damage มาเรื่อยๆครับ ตอนนี้สกอร์สามต่อหกครับเดี๋ยวผมถอยนิดนึงดีกว่านะเพราะว่า มันอยู่ในพุ่มมากเกินไปนะดึงรถนิดนึง อ่ะอยู่ประมาณนี้ดีกว่า แล้วก็ให้กล้องมันทำงานแล้วก็เราก็ snipe ไปครับทางซ้ายผมเห็น ที หนึ่งห้าศูนย์นะฮะ เห็นแต่หัวหนึ่งนัดเข้าไปครับอืมแม่นใช้ได้นะสองร้อยสามสิบเก้า ความแม่นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะกลางๆนะแต่มันจะมีหลายๆช็อตที่แบบ ปลิวๆบ้างเป๋ออกไปบ้างนะเป็นเรื่องปกตินะฮะคือถ้าเล่นอเมริกามาก็จะจะคุ้นเคยดีนะครับตรงนี้เห็น พี สี่สาม บิตนะครับ อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยเนี่ยเอ้า นี่มาแล้วนี่เรียบร้อยครับ ไฟติดไหมไม่ติดด้วยนะได้มาอีกคิวหนึ่งเป็นสามคิวแล้วนะครับเก็บ วี เค สามศูนย์ศูนย์หนึ่งไป ห้าต่อเจ็ดครับตีตื้นขึ้นมานิดหนึ่ง ผมดูทางลายนี้ให้นะครับ ตรงกลางแล้วก็ทางขวามือนะครับ สองทางนี้เอาอยู่อยู่นะ ส่วนทางอีกลายหนึ่งลาย ลายซ้ายมือผมเนี่ย ก็ดูจำนวนผมก็น่าจะเอาอยู่นะ คนเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้ยังไงเนี่ยค่อยๆล่วงไปทีละคันทีละคันแล้วตอนนี้ <laughs> หกต่อเก้าแล้วฮะเมื่อกี้ยังอยู่กันเยอะเลยนะตอนนี้เหลืออยู่สองคันทั้งทางลายซ้ายมือผม อ้าวไปอีกคันหนึ่งแล้วครับ เหมือนจะแตก <laughs> เหมือนจะแตกอีกแล้ว เหลือกันเดียวแล้วทางไลน์นั้น พี สี่สาม บิต ผมว่าผมไปช่วยเขาดีกว่าไหม เพราะทางนี้มันเงียบอะเหมือนกับว่าเขาย้ายไปเล่นทางไลน์นู้นกันหมดแล้วเทไปทางนู้นกันหมดแล้วนะ เลือด พี สี่สาม บิตโอ้โหทางนั้นเลย ที หนึ่งห้าศูนย์ ก็ไปด้วยนะครับ ไปส่องทางนั้นสักหน่อยนะครับเพราะว่า ศัตรูก็ย้ายไปลายนู้นหมดแล้วนะครับ น่าจะแตกแล้วล่ะ เพราะว่าเหลือตอนนี้เหลืออยู่แค่สี่คันแค่นั้นนะ ตรงนี้มี มีช่องให้ยิงแต่ว่าเดี๋ยวผมกลับรถนะเพราะว่า ผมยิงเสร็จผมก็จะเดินขึ้นเขานะมันจะช้าๆหน่อย ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อ่าตรงนี้ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะตั้งปืนรอไว้ตรงนี้เลย โอ้ เค วี หนึ่ง เราไปถึงนู่นเลย น่าจะลงมาช่วยเดฟสักหน่อยอ่าแล้วเรียบร้อยครับพูดถึงก็เรียบร้อยไปแล้วฮะมาแล้วคันหนึ่งหนึ่งนัดครับโอ้โหเด้ง ยิงวูล์ฟเวอรีนเด้งนะฮะ มันจะโหลดนานกว่าวูล์ฟเวอรีนนิดนึงนะแต่ว่า damage มันหนักนะนี่ทีเดียวเลยนะฮะทีเดียวอยู่เลยนัดแรกไม่น่าเด้งเลยนะ ได้มาสี่ kill ครับ ด้านหน้าครับมีคอมเวลอยู่ครับ เป้ามันจะใหญ่นิดนึงมันจะ snap ยากนะต้องค่อยๆออกไปนะ ค่อยๆถอยลงไป โผล่มาหน่อย โผล่มาหน่อยหนึ่งนัดเข้าไปครับสองร้อยสามสิบแปดฮะสองโดนยิงสองนัดนี่ผมว่าเอาอยู่นะเก็บได้เลยนะ มันเอาเรื่องอยู่นะไอไอ damage มันเนี่ย อ่ะตรงนี้มีทีหนึ่งห้าศูนย์ครับ ยิงหัวได้ครับเนี่ยเรียบร้อยครับห้า kill ครับ ด้านหลังมี วี เค สาม สามอะไรเลย สามศูนย์ศูนย์หนึ่งอีกคันหนึ่งนะ หนักๆไปครับเพื่อนไปเอ้าทางนี้มาครับ อี สอง ครับโอ้โห มาด้านหลังนะฮะ เจาะหัวสักหน่อยไม่เข้านะฮะชิ่งครับ อี สอง ปืนเขาแรงนะแล้วก็ เต็มตูดครับ ไฟไหม้ไป เรียบร้อย ก็เรียบร้อยกันไปนะสำหรับนิกกี้นะโดนเก็บไปเรียบร้อยครับแพ้เกมนี้ครับได้เลขหนึ่งมานะ <laughs> ได้ high caliber นะหลายคนชอบใจนะเห็นผมตายในในคลิปนี้ชอบใจแล้วบอกชอบมากมีแต่คนคอมเมนต์บอกชอบมากชอบมาก <laughs> ไม่รู้ว่าเก็บกดอะไรกันมาหรือเปล่านะได้เงินมา เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับประสบการณ์ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับแล้วก็ยิงไปหลายคันอยู่เหมือนกันนะฮะ ยิงไปทั้งหมด สองพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะ ห้า คิว ค่าประสบการณ์ดิบๆ แปดร้อยเจ็ด ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับเอ่อ สำหรับเกมที่แพ้นะครับสำหรับเกมที่แพ้ถือว่าเยอะอยู่นะครับยิงไป ยี่สิบสาม นัดเข้าเป้า ยี่สิบ เจาะเกราะ สิบสี่ นะครับเจาะเกราะมันน้อยไปนิดหนึ่งนะสำหรับ ที ดี Tier หกนะมัน หนึ่งร้อยหกสิบ มันก็จะน้อยนิดหนึ่งนะแต่ลูกทองนี่มันกระโดดเลยนะ สองร้อย กว่านะครับ damage รวม สองพันเก้าร้อย นะแล้วก็มี assist อ่า สองร้อยสามสิบห้า เกมนี้ assist น้อยเพราะว่าตั้ง def นะตั้ง def ทั้งเกมเลยนะฮะโดนบุกตั้งแต่ต้นเกมเลยเป็นบัญชีพรีเมียมนะครับหักค่าซ่อม สามพันสองร้อย แล้วก็ ค่ากระสุน สามหมื่นเก้าพัน แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก สองหมื่นหกพัน นะเหลือเงินมาใช้ สี่พันเก้าร้อย นะครับก็โดนค่ากระสุนหนักนิดนึงเพราะว่าผมใช้ลูกทองไปด้วยแล้วก็มียุทธปัจจัยที่เป็นโค้กเนี่ย สองหมื่น นะก็เลยหนักๆตรงนี้นะครับก็เหลือเงินมาใช้แค่นิดเดียวนะครับในเกมที่แพ้ด้วยนะฮะอ่ะโอเคสำหรับเกมนี้เป็นเกมลับก็ดูกันไปนะครับเดี๋ยวไปดูเกมหนึ่งว่าจะเป็นยังไงครับเชิญชมครับ ในเกมที่สองครับอยู่ใน map Mannerheim Line นะครับ ชื่อภาษาไทยชื่อว่าอะไร อ่าก็เส้น Mannerheim นะ <laughs> Mannerheim Line นั่นแหละนะครับ ก็ผมเกิดทางฝั่งตะวันออกนะครับแล้วก็อยู่ในห้อง tier เจ็ดนะฮะมี tier หกกับ tier เจ็ดมีจอนกันข้างละสามเลยนะครับ ผมก็ขึ้นมาเล่นบนนี้เลยครับตรงกลางนะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะมีรถเร็วอ่ะหรืออ่ารถเร็วชอบไป spot ตรงนี้กันแต่ว่าไม่มีนะในเกมนี้ผมก็ อาศัย spot เองครับเห็นไม้ล้มอยู่ตรงนี้ฮะ แต่ว่ามันจะไปปลายนิดหนึ่งนะปลายระยะการมองนิดหนึ่งอ่ะมีเพื่อนเห็นครับ วี เค สามหกศูนย์หนึ่ง หนึ่งนัดเข้าไปครับแหม ไม่มี damage นะครับสร้างความเสียหายแต่ไม่มี damage หนึ่งนัดนี่น่าเสียดาย จอนเยอะนะในเกมนี้เอ้าด้านหลังครับมี ที ยี่สิบแปด เอช ที ซี ครับหนึ่งนัดเจาะไม่เข้าฮะเนี่ยลูกลูก เอ พี ปกติเจาะไม่เข้ามันไกลด้วยแหละ แต่คันนี้ครับเข้าแน่นอนครับเต็มเต็มครับสองร้อยห้าสิบเอ็ดครับยิง วี เค สามหกศูนย์หนึ่งเข้าไปแล้วก็อีกนัดหนึ่งแหม เมื่อกี้กำลังแบบลังเลนะมีทีห้าทับสองวิ่งผ่านๆเนี่ย อีกทีนึงอ่าได้ track ด้วยครับสองร้อยยี่สิบเจ็ดครับ ล็อกเป้าเลยตรงนี้ ล็อกป้อมครับไม่ได้ล็อกเป้านะล็อกป้อมเลย มันจะปลิวๆนิดนึงตอนนี้ใช้ลูกทองครับ ใช้ลูกทองฮะ ด้านหลังมี เค วี สอง อยู่นะฮะน่าจะลงไปล้วงได้แต่ว่าโอ้โห เค วี สอง ตรงนี้ก็วิ่งผ่านเหมือนกันนะ ยิงไปแล้วด้วยนะ ลูกทองครับสแปมลูกทองครับ <laughs> เอา เค วี สอง ก่อนดีกว่าเนี่ยตรงนี้เห็นด้วยลงไปล้วงได้อยู่นะครับเก็บได้เลย เล็งจะจะนิดนึง แล้วก็เรียบร้อยครับ ได้มาหนึ่งคิวครับ ไปลาดเขา <laughs> ไปลาดเขา เดี๋ยว ดูจากตรงนี้นะ อีกไม่นานคงจะแตกแล้วทีมเรานะครับ ผมสามารถ เล่นตรงนี้ก็ได้นะ พอเขาจะโผล่หัวขึ้นมาแล้วผมก็ยิงได้แต่ว่า ผมเล่นที่เดิมก็ยังได้นะ มันสูงกว่ามันสูงกว่ามันจะเห็นได้ดีกว่า แต่ตอนนี้เขายังไม่มานะครับเพราะว่ายังยื้อๆกันอยู่ ขอมองจากตรงนี้นิดนึงนะครับมองขึ้นไปตรงเนี้ยนิดนึง ว่ามีใครอยู่หรือเปล่าให้กล้องทำงานแป๊บหนึ่ง กล้องทำงานแล้วก็ไม่เห็นใครนะ ไม่น่าจะมีใครนะเพราะว่า ที ดี มีข้างละสองคันของเขาก็เสีย ที ดี ไปสองคันแล้วเหลือแค่คันเดียวนะ เหลือซูร้อย ซูร้อยก็อยู่ตรง last spot นะก็หมดแล้วนะครับ อ่ะผมตั้งรอตรงนี้ดีกว่านะครับ ตั้งกล้องรอตรงนี้นะครับ เพราะว่าที่ฐานเราก็เหลือแต่จอนสามคันเท่านั้นนะครับส่วนที่เหลือเนี่ย ก็เทไปทางลาย A ลาย B หมดแล้วนะครับ เอ้ามีคนกลับนะฮะนี่ ที หนึ่งห้าศูนย์นะ นึกอยู่แล้วว่าต้องมีคนวิ่งกลับนะฮะเพราะว่าทางเราเทไปทางนั้นหมดแล้วนะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับลายนี้แตกเรียบร้อยครับ ผมรอให้เขาขึ้นมาครับตอนนี้สกอร์ห้าเท่าครับ รอให้เขาขึ้นมาแล้วผมกะว่าจะไม่ยิงนะตั้งกล้องรอนะครับให้เขาให้เขาขึ้นมาแล้วก็ให้จอนเราสามคันเนี่ยช่วยกันยิง เพราะถ้าผมยิงเนี่ยไฟผมติดแน่นะผมคิดว่าเขาน่าจะไม่เห็นผมนะผมยืนอยู่ตรงเนี้ยน่าจะไม่เห็นนะ อ่าผมมองเห็นสามคันครับ จอนก็ลงกันไปครับเอาที่แบบเอาที่สะดวกเอาที่ชอบใจเลยฮะ ผมขอชี้เป้าแล้วกันครับนะมาแล้วห้าสิบสี่อ่ะมาอีกครับสองร้อยหกสิบหกครับ ได้เรื่อยๆครับผมจะไม่ยิงครับ ให้จอนเขายิงกันไปครับ ผมใช้สายตาข่มขู่ได้ โอ้มันไม่เหลือใครแล้วที่ฐานนะเหลือแต่จอนะแล้วก็มีซูหนึ่งห้าสองของทีมผมกำลัง วิ่งขึ้นมาช่วยนะ ด้วยความอึดอาดโอ้ยอีกนัดหนึ่งเรียบร้อยแน่นะ วี เค วี เค สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง แต่ วี เค สามหกศูนย์หนึ่งนี่มาแล้วครับ เอาสักหน่อยเพื่อน คันนั้นหน่อยไปแล้วกำลังจะหลุดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ยิงแล้วยิงแล้วอ้าวเขาเห็นผมนะ เขาหันหน้ามาอย่างนี้เขาเห็นผมแน่นอนนะโอ้โห เขามาถึงระยะที่เขามองเห็นนะ ต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บตรงนี้ไม่ได้นะ เอาตรงนี้เอาตรงนี้ โบ๊ะเข้าไปนั่นแหละสองร้อยห้าสิบสองครับ อีกนัดเดียวครับ ช่วยกันเก็บหน่อย เห็นแต่หัวปริ่มๆนะ พิสูจน์ความคม มันไม่ได้คมขนาดนั้นเนี่ยอย่างนี้ยิงไม่ได้หรอก ให้จอนเขายิงอย่างดีกว่านี้โอ้ยเฉียดไปนิดนึงนะเรียบร้อยครับ ตรงนี้เหลือ โอ ไอ ครับ ปึ๊บอ้าวอยู่ตรงนี้แล้วนะ ปีนขึ้นไปล้วงเลย ยิงด้านข้างได้อยู่ตรงนี้ อ่าเห็นท้ายครับหนึ่งนัดเข้าไปครับ เอ้าจอน จอนเข้ามาตรงถึงตรงนี้เลยนะ โอเคฮะเดี๋ยวผมลงไปเก็บจอนเลยดีกว่า เพราะว่า เค วี สอง กับ ที หนึ่งห้าศูนย์ อยู่ที่ฐานนะ ตรงนี้ก็เหลือจอนหนึ่งคันแน่ๆนะครับ โอ้โหจอนสองคันนะฮะหนึ่งนัดเข้าไปสองร้อยห้าสิบครับ อีกทีหนึ่ง อุ้ยเขาพลาดเรียบร้อยครับอย่างนี้ เก็บจอนไปครับสองคิวครับ หลบนิดนึงครับอ้าเพื่อนเราเก็บไปฮะเรียบร้อยครับ เกมนี้เน้นชี้เป้า วิ่งแล้วครับ นานๆจะได้วิ่งสักทีนะวิ่งเต็มไมล์อยู่นะเต็มไมล์ไหมวิ่งห้าสิบ ห้าสิบห้าลงเนินนะครับ ทีหนึ่งห้าศูนย์ครับจาก last spot ตรงนี้ หนึ่งนัดเข้าไปครับน่าจะโดนเต็มๆนะเข้าว่าไม่รู้นะ แต่คิดว่าโดนแน่ๆเอ้าเจอซู ซูแปด เอานี่ดีกว่าครับทีหนึ่งห้าศูนย์ดีกว่าเห็นเต็มๆดิ แต่ยิงไม่เข้า <laughs> แต่ยิงไม่เข้านะ ข้างๆครับ รอโหลดรอโหลดโหลดนานจริงๆรอโหลดเห็นท้ายอยู่นิดนึงหนึ่งนัดเข้าไปสองร้อยสองครับ เอาเขาหลบอยู่หลังหิน ออกไหม ไม่ออกนะไม่ออกผมผมเดินอีก มี เค วี สอง อยู่นะ ในหลุม ไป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 เอาเจอแล้ว เค วี สอง กำลังขึ้นมานะ รอเล็งนิดนึงเร็ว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 โอ้โห เล็งยังไม่สุดนี่มันจะเบี้ยวเบี้ยวหน่อยนะ เบี้ยวเยอะเหมือนกันแหละ แต่ก็ได้ชี้เป้ามานะ ชี้เป้ามาเรื่อยๆนะตอนนี้ชี้เป้าไปพันเจ็ดนะจริงๆแล้วเท่าไหร่ไม่รู้ต้องดูตอนตอนจบเกมนะ คันนี้ก็หลบดีจังเลย อ่ะขึ้นมา โอ้โหระยะขนาดนี้เป้าไม่สุดก็ก็มุดดินเหมือนกันนะ เพื่อนเก็บไปแล้วฮะเรียบร้อยครับ ก็ได้มาแค่สองคิวเท่านั้นนะเดี๋ยวไปดูคะแนนกันครับ เรียบร้อยครับเกมนี้ครับก็ได้เลขหนึ่งมานะครับได้เงินมาแสนหนึ่งนะครับแล้วก็ค่าประสบการณ์ หกพันหกร้อยสิบสาม ยิงไปก็หลายคันนะครับเอ้ยยิงไปไม่ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าชี้เป้าไปหลายคันนะ spot หลายคันชี้เป้าหลายคันอยู่เกมนี้มา spot เฉยนะฮะยิงไปแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม สองคิวแต่ค่าประสบการณ์ได้มาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเจอกับ tier เจ็ดด้วยได้มา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก นะครับแต่ว่า M ยังไม่แตกนะนี่คือ หนึ่งพันสามร้อย ยังไม่แตกนะ ต้องต้องน่าจะ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้มั้งยิง ยี่สิบสอง นัดนะเข้าเป้า สิบสี่ เจาะเกราะ เก้า เจาะเกราะน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ damage รวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม แล้วก็มีชี้เป้าอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อม หนึ่งพัน นะครับค่ากระสุน สี่หมื่นสองพัน แล้วก็ยุทธปัจจัยเป็นโค้กนะฮะ สองหมื่น ก็หนักๆตรงนี้นะครับก็ยังเหลือเงินมาใช้ สี่หมื่น นะ เพราะว่าในเกมนี้มันได้มาแสนหนึ่งนะครับก็หักไปหักมาก็เหลือมาใช้ สี่หมื่น ก็ยังถือว่าโอเคนะยังใช้อุปกรณ์อะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้แต่ว่าก็ต้องทำคะแนนดีๆหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาประหยัดก็คือไม่ต้องใส่โค้กก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะลดประสิทธิภาพลงไปนิดหนึ่งนะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่เอามาเล่นแบบคุ้มคุ้มคุ้มไหมมันก็คุ้มคุ้มอยู่นะเพราะว่าราคาก็ไม่ได้แรงมากแต่ว่าไม่ได้มีขายตลอดนะใครอยากได้ก็ต้องรอกันนิดหนึ่งนะครับวันนี้ก็เอามารีวิวให้ชมกันสำหรับ T เจ็ดสิบแปด นะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky ที วี ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Nicky ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ